ต่างๆนะคะ แล้วก็หลายกิจกรรมในวันนี้ตามที่ได้รับรายงานนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางที่มีความแปลกใหม่นะเราก็ถือว่าได้พัฒนาและก็เป็นแนวทางร่วมสมัยด้วยนะคะ ก็น่าที่จะดึงดูดความสนใจให้กับผู้คนนะคะ และก็ในคนกลุ่มใหญ่และคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เข้ามา มีส่วนร่วมในงานศิลปวัฒนธรรมอันสำคัญของชาติในวันนี้นะคะ ตรงนี้ก็ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ฉันอยากจะกราบเรียน ตอนนี้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเรามีแผนที่จะพัฒนาแหล่งมรดกโลกนะคะ ทางวัฒนธรรมเนี่ยที่มีศักยภาพนะคะ ขณะนี้แล้วก็มีแผนซึ่งได้นำเสนอแล้วก็รัฐบาลก็ได้ให้ความเห็นชอบ ขณะนี้นี่ก็อยู่ในระหว่างที่กรมศิลป์กับคณะทำงานนะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาค ประชาชนด้วย อันนี้ถือว่าเป็นประชารัฐที่ร่วมกันเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คิดว่าภายในอีก คง คงไม่นานในปี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เนี่ยดิฉันคิดว่า เมืองมรดกโลกตรงนี้เราก็คงมีพัฒนาการที่จะพัฒนา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็จะดึงผู้คนให้มาท่องเที่ยวที่นี่ อันก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้เกิดกับ ในคนในชุมชนนี้นะคะ ดิฉันก็ขอสนับสนุนและก็อยากจะให้กรมศิลปากรเนี่ยค่ะ ได้จัดงานในลักษณะนี้ที่พื้นที่ที่กรมศิลปากรรับผิดชอบในเรื่องของแหล่งมรดกโลกในที่อื่นๆอีกนะคะ และ สุดท้ายนี้ดิฉันต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ได้สำเร็จขึ้นได้ และก็ต้องขอขอบคุณทาง บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จำกัดมหาชนนะคะ ก็ได้ ให้การสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในฐานะที่ ผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งวันนี้ท่านรองผู้ว่ามาด้วยตัวเองนะคะ ก็คงจะเป็นและรวมทั้งประชาชนทุกภาคส่วนทุกฝ่ายที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ก็คงจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ดิฉันก็ขอให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่มุ่งหมาย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันก็เปิดงานเฉลิมฉลอง หกร้อยหกสิบหก ปี กรุงศรีอยุธยา ยี่สิบห้า ปีมรดกโลก พัฒนาการตามรอยทางของพญาโบราณ ราชธานินทร์ ณ บัดนี้ขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านรองอธิบดีและท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก่อนที่จะเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติชมนิทรรศการ ดิฉันขอเพิ่มวาระสำคัญอีกวาระหนึ่งในวันนี้ คือขอเรียนเชิญคุณสิริพงษ์เฟื่องลิขิต ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายโครงการเพื่อสังคม บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ได้กรุณากล่าวเปิดตัวแนะนำหนังสือพระราชวังและวัดสำคัญแห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะเรียน
ศิลปากร ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมและเปิดตัวและแนะนำหนังสือสำคัญชุดหนึ่งคือ พระราชวังหลวงและวัดสำคัญแห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการอนุรักษ์มรดกโลกทางวัฒนธรรม ระหว่างบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน กับกรมศิลปากร เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในชื่อโครงการปตท.สผ.รักมรดกไทยมรดกโลก เป็นอีกหนึ่งโครงการในภารกิจหลักที่ปตท.สผ.ให้ความสำคัญ ในการมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมในสี่ด้าน ได้แก่ความต้องการพื้นฐาน การศึกษา สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม โครงการนี้เป็นงานที่ปตท.สผ.มีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของไทย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก มีเป้าหมายเพื่อร่วมกันพัฒนาการบริหารจัดการแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม เผยแพร่ข้อมูลด้านวิชาการ จัดทำสื่อการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ในแหล่งปฏิบัติงาน ตลอดจนการประชาสัมพันธ์กิจกรรมการท่องเที่ยว เชิงการเรียนรู้ ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา เพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์มรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทย ปัจจุบันการดำเนินโครงการมุ่งเน้นการดำเนินงาน จัดทำสื่อการเรียนรู้ประเภทต่างๆ ดังนั้นตั้งแต่ปีตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปตท.สผ.และคณะทำงาน มีการหารือกันเพื่อจัดพิมพ์หนังสือชุด พระราชวังหลวงและวัดสำคัญแห่งกรุงศรีอยุธยา อันเป็นงานสืบเนื่องจาก ที่เกิดผลสำเร็จในการตั้งอาคารสื่อการเรียนรู้พระนคร การเรียนรู้พระราชวังแห่งกรุงศรีอยุธยา ตลอดถึงการจัดทำป้าย และแบบสันนิษฐานในวัด ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรมสำคัญ หก วัดในกรุงศรีอยุธยา ในการระดมพลังจัดทำหนังสือ ปตทสผยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากกรมศิลปากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สามพระนครศรีอยุธยา นายประทีปเพ็งตะโก และศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรสันติเล็กสุขุม ที่ปรึกษาโครงการและผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ศิลปะ ที่กรุณาให้นำข้อมูลที่ท่านใช้เวลาศึกษาค้นคว้า และความชำนาญในการออกแบบรูปแบบสันนิษฐานมาเผยแพร่สู่สาธารณชน จนเกิดเป็นหนังสือพระราชวังหลวงและวัดสำคัญแห่ง ศรีอยุธยาขึ้นทั้งหมดสามเล่ม สามขนาด สามรูปแบบ โดยปตทสผขอมอบหนังสือนี้ ผ่านกรมศิลปากรเพื่อพิจารณาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สู่สังคมให้กว้างขวางที่สุด ในนามของปตทสผ ผมขอขอบคุณกรมศิลปากรและกระทรวงวัฒนธรรม ที่ให้โอกาสปตทสผได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของประเทศ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือชุดพระราชวังหลวงและวัดสำคัญแห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ได้ร่วมจัดทำขึ้นจะเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วน และช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักในคุณค่าความสำคัญของมรดกโลก ในการร่วมมือกันเพื่อดูแลรักษามรดกของชาติให้คงอยู่ต่อไปขอบคุณครับ
โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญ คุณสิริพงษ์เฟื่องลิขิตมอบหนังสือ ให้กับท่านประธานในพิธีท่านผู้ช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะท่านรองอธิบดีกรมศิลปากรและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรียนเชิญทั้งสามท่านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และท่านรองอธิบดีกรมศิลปากรค่ะ ยังไม่จบนะคะ ขอกราบเรียนเชิญคุณสิริพงษ์บนเวทีก่อนนะคะ เรียนเชิญท่านรองอธิบดีด้วยค่ะ มางานกรมศิลปากรทั้งทีนะคะ เรายังมีของจากกรมศิลปากร มอบให้ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะคะ ที่ได้กรุณาเป็นร่วมบริหารโครงการของเรา ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมศิลปากร มอบของที่ระลึกจากกรมศิลปากรให้ ผู้บริหารทั้งสามท่านเรียนเชิญค่ะ ของที่ระลึกจากกรมศิลปากรมีสองรายการค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยบนเวทีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับของที่ระลึกจากท่านรองอธิบดีกรมศิลปากรค่ะ ลำดับต่อไปคุณสิริพงษ์เฟื่องลิขิต ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายโครงการเพื่อสังคม บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนค่ะ และขอเชิญอีกหนึ่งท่านบนเวทีนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สามพระนครศรีอยุธยา คุณประทีปเพ็งตะโก มอบของที่ระลึกให้ท่านรองอธิบดีกรมศิลปากรค่ะ และจากนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ และเรียนเชิญท่านผู้บริหาร บนเวทีถ่ายรูปร่วมกับผู้บริหาร โครงการนะคะ เรียนเชิญค่ะ
น่าจะเอาเฮต้า <laughs> เกียร์
กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้นจริงในวันนี้นะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านชมนิทรรศการและร่วมกิจกรรมในจุดต่างๆที่จัดไว้นะคะเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวหาว่าเราไม่ไป ไม่ติดใจ